กิจกรรมพัฒนาศักยภาพ การบริหารจัดการ Logistics และซัพพลายเชน ภายใต้โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินธุรกิจให้กับผู้ประกอบการอุตสาหกรรม ด้วยการบริหารจัดการ Logistics ที่มีประสิทธิภาพอย่างยั่งยืน ประจำปีงบประมาณ 2567 รับผิดชอบโครงการโดยศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 4 กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมสถานประกอบการ ให้มีการบริหารจัดการ Logistics และซัพพลายเชนที่มีประสิทธิภาพและลดต้นทุน โดยมีเป้าหมายไม่น้อยกว่า15% หรือ 25 ล้านบาท โดยบริษัท Logistics consultant จำกัด เป็นผู้ดำเนินโครงการ ที่มีกิจกรรมประกอบด้วย การวินิจฉัยสถานประกอบการ เกี่ยวกับศักยภาพและประสิทธิภาพการจัดการ Logistics และซัพพลายเชน การฝึกอบรม การพัฒนาโครงการปรับปรุงศักยภาพ การบริหารจัดการ Logistics และซัพพลายเชน และการให้คำปรึกษาแนะนำเชิงลึก ตลอดจนการศึกษาดูงานในสถานประกอบการระดับดีเยี่ยมของประเทศไทย ส่วนกิจกรรมในโครงการครั้งนี้ได้ผลลัพธ์คิดเป็นมูลค่ามากกว่า 200 ล้านบาท ซึ่งมีโรงงานเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 5 โรงงาน กรณีตัวอย่าง Success Case บริษัท เบสท์แพค คอนกรีต จำกัด ซึ่งอยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำภู ก็เป็นบริษัทที่ประสบความสำเร็จในการพัฒนากระบวนการดำเนินงาน และลดต้นทุน Logistics ตามเกณฑ์การคัดเลือกที่กำหนด
ผมมนัสชัยสกัดกลางนะครับ เป็นผู้บริหารของบริษัทเบสท์แพค คอนกรีตจำกัดนะครับ จดทะเบียนนะก่อตั้งเมื่อ 7 กุมภาพันธ์ 2538 นะครับ บนพื้นที่ 70 ไร่นะตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะ ซึ่งบริษัทนะครับเป็นบริษัทที่ผลิตจำหน่ายนะครับ งานคอนกรีตสำเร็จรูปสินค้าคอนกรีตอัดแรงทุกชนิดนะครับ แล้วก็ผลิตคอนกรีตผสมเสร็จนะครับ เสาเข็ม เสาไฟฟ้า แผ่นพื้น แล้วก็คานสะพานนะให้กับทางหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนนะซึ่งเราบริหารงานด้วย ISO 9001 เวอร์ชัน2015 ครับ นอกจากเรื่องผลิตแล้วเรายังมีเรื่องบริการในการตอกเสาเข็มนะครับ แล้วรวมถึงงานก่อสร้าง ปัญหาที่เราพบหลังจากที่เราได้ร่วมวิเคราะห์กับทางอาจารย์ที่ปรึกษานะก็พบว่านะครับปัญหาที่เกี่ยวกับการจัดการสินค้าคงคลัง เนื่องจากมีมูลค่าสูงนะนอกจากนั้นยังมีปัญหาเรื่องด้านต้นทุนในการขนส่งนะครับ จึงมีการดำเนินการโดยมีการนำระบบการจัดการสินค้าคงคลังเข้ามาใช้ และมีการปรับปรุงงานขนส่ง โดยพัฒนาพนักงานขับรถ และทีมงานควบคุมการขนส่ง รวมถึงการพัฒนาด้านวิศวกรรม เช่นควบคุมลมยาง และก็ความเร็วของรถยนต์ รวมถึงเทคนิคในการขับขี่เพื่อประหยัดน้ำมันนะครับ ผลดีของการเข้าร่วมโครงการนะครับ คือเราก็สามารถที่จะลดต้นทุนทางด้านสินค้าคงคลังและการจัดการขนส่งได้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาค 4 นะครับ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมและที่ปรึกษานะครับ ทีมงานที่เข้ามาให้คำแนะนำอบรมนะครับ เชิงลึกในโครงการการปรับปรุงศักยภาพการบริหารการจัดการ Logistics และซัพพลายเชนนะครับ จนสามารถทำให้เราประสบความสำเร็จ และบริษัทก็ยืนยันที่จะพัฒนาต่อจากโครงการที่ได้ทำให้ควบคุมทุกกระบวนการนะครับของซัพพลายเชนครับ
จะเห็นว่ากิจกรรมการพัฒนาศักยภาพการบริหารจัดการ Logistics และซัพพลายเชนที่สถานประกอบการเข้าร่วมกิจกรรมสามารถพัฒนาได้วัดผลการดำเนินงานได้เกิดผลลัพธ์ที่ดี นอกจากนั้นพนักงานของบริษัทก็ยังได้รับการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการจัดการบริหาร Logistics และซัพพลายเชนและยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขัน สร้างความยั่งยืนทางธุรกิจ ซึ่งบริษัทหรือสถานประกอบการที่อยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 4 ได้แก่จังหวัดอุดรธานี จังหวัดหนองบัวลำภู จังหวัดเลย จังหวัดหนองคาย และจังหวัดบึงกาฬ สามารถติดต่อขอรับบริการได้ที่